คำใหญ่ตาสวดเท่านั้นจ้ะ น้องแซ่บ อุ้ย หัวยังไม่ใหญ่แต่พี่น้อง สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับพี่น้อง โอ้ย สภาพข่อย <laughs> เมื่อยคักเมื่อยแน่เนาะ ทำงงทำงานพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่งานหลายเขาคงบ่จ้าง คือว่าล่ะพี่น้องจ้า มาบัดนี้ มื้อนี้สาวเดือนได้ตำเหลาแซลมอน เมื่อวานก่อนตำเหลากุ้งดอง วันนี้ตำเหลาแซลมอน คิดอยากค่ะพี่น้องเอ้ย ชิ้นบักใหญ่บักโต ตำเหลาแบบน้ำซุปข้นๆ นัวๆ ดำๆ อุ๊ย น้ำลายแตก อันใส่บักเขือเทศอันหลายสี พี่น้องก็ได้เจอบักเขือเทศหลายสีหลากหลาย ข่อยมา คิดอยาก มาเป็นพี่น้องจ๋า อย่าสั่งแม่ปองกินก่อนเขาคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อ วันนี้หยุดงานก็ได้หัวฟีโน่มาค่ะพี่น้อง เป็นหัวพืชตระกูลความเย็นค่ะพี่น้อง ความเย็น เย็นหมายถึงเย็น คือจั่งพวกหัวไชเท้าล่ะค่ะ เย็นฉุนๆ ไปซั่นล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันสิกินคือผักชีลาวบ้านเฮา มาแม่พี่น้องกินโคตร โอ้โห ข่อยมักกินกับอันพวกซีฟู้ด ได้ผักมาใหม่ๆ สดๆ กรอบๆ เอ้ย คลิปนี้กินอย่างเดียวค่ะพี่น้อง <laughs> กินอย่างเดียวนะจ๊ะ บ่พูดมาก หิว มา ปรุงแก้เผ็ดนำ มันแซ่บจ้ะ กินบ่มีเบื่อหรอก ตำๆ แบบนั้น น้ำนะ น้ำมันตำดำดีจัง ข่อยมีสูตรปลาร้าข่อย ข่อยบอกบ่ได้เด้อจ้ะ ข่อยสิไปผลิตขาย คำใหญ่ตาสวดเท่านั้นจ้ะ น้องแซ่บ มันเย็น ฉุนเข้ากัน สลัดอิหยังบ่เนาะ สีงามเลย บ้านเฮาน่าจะมีอยู่ดอก เรื่องสลัดหยังบุ แซ่บเลยจ้ะ กับสีอันเขียวๆ ที่กินประจำ คือสลัดบ้านเฮา น้ำนัวดำมาก ขอบอก ใบมะนาวค่ะ คิดอยากหยังมันสิแซ่บพี่น้อง คำใหญ่คัก คำใหญ่แน่ หลายชิ้นอยู่ ว่าง เสียงไฟมาดัง สาน้ำ ส้มดีเลย สีเขียว ก็แซ่บดี ตำส้มตำจะอร่อย ดูสีน้ำตำแบบนัวขนาด ข้างล่าง กระเทียม ส้ม น้ำตำนัวครับ สุดยอด เอาละพี่น้องจ๋า ป๊าด แซ่บเด้อจ้ะ แซ่บนัว แซ่บนัวคัก เบิ่งสีส้มตำก็รู้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเล็มบ่ไหวแล้วค่ะพี่น้อง ย้านแสบท้อง <laughs> เอาละค่ะพี่น้องค่ะ มักคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรับชมเป็นกำลังใจจ้ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ